หลังจากที่เบิร์ดได้พาพวกเราทุกคนไปรู้จักกับ พลังงานสะอาดมันทำให้เบิร์ดคิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับว่าแสงสว่างนั้นจำเป็นเหลือเกินสำหรับพวกเรา พอมาถึงปีนี้ปั๊บเราก็มาคิดกันนะครับว่าเอ๊ะ เราจะทำอะไรยังไงดี เราจะทำกับใคร ถึงจะทำให้ พลังสะอาดนั้นมันยิ่งใหญ่ขึ้น เราคิดกันว่าเราต้องทำกับหน่วยงานหรือองค์กรใหญ่ๆสักองค์กรหนึ่งที่เขาใช้ไฟฟ้าเยอะๆเราก็มีแนวคิดแนวร่วมกันว่าโรงพยาบาลครับท่านผู้ชม เราได้โรงพยาบาลมาเพราะโรงพยาบาลเป็นที่ที่สำคัญมากในการดูแลรักษา และนี่คือที่มาของชื่อโครงการหลัก โครงการนี้จึงชื่อว่าโรงพยาบาลไฟจากฟ้า พลังงานสะอาดเพื่อ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศเราจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างโรงพยาบาลนี้ชื่อโรงพยาบาลจะนะอยู่ที่สงขลา โรงพยาบาลจะนะสงขลามันร่อยขนาดไหนครับมันจะดีขนาดไหนครับเราไปชมกันครับ
พอเราติดโซลาร์เซลล์นี่โรงพยาบาลเราดีขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเราเป็นคนรวยแล้วนะเรามีนู่นมีนี่แล้ว
จากที่ไม่เคยได้รู้ว่าแผงโซล่ามันหน้าตามเป็นยังไง ตอนนี้ก็ได้เห็นตัวจริง
คือรู้สึกภูมิใจ
ผมคิดว่าความร่วมมือของเจ้าที่นี่มีความหมายมาก พอเราผลิตไฟฟ้าได้ ด้วยตัวเราเอง เขาก็รู้สึกเป็นเจ้าของพลังงานที่เขาผลิตเองส่วนหนึ่ง
เขาเรียกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจอะเนาะทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกว่าพอเรามีส่วนร่วมมันก็คือเป็นสิ่งที่เราสร้างมากับมือ
จริงก็ความคิดเรื่องการใช้พลังงานสะอาดของ ผมและของโรงพยาบาลก็มีมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลาอยู่ถึง สอง ปีเลยนะครับ กว่าจะตัดสินใจติดแผ่นโซล่าร์ตอนนั้นเราก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบ กิโลวัตต์ คือความความรู้สึกของเราก็คือว่าก๊าซเรือนกระจกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราในฐานะบุคลากรทางการแพทย์เราจะช่วยอะไรได้บ้าง ก็เลยคิดว่าแผงโซลาร์เซลล์น่าจะเป็นคำตอบที่สำคัญ ก็เลยควักกระเป๋าเงินบำรุงของโรงพยาบาลเอง จริงๆแนวความคิดเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดกับเรื่องการประหยัดไฟเนี่ยมาด้วยกัน คราวนี้นอกจากเราจะติดแผงโซลาร์เซลล์เราก็ มีการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วก็คุยกันในเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไหนที่เรากินไฟเยอะ งั้นเราต้องเหลื่อมเวลาการทำงาน อย่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมๆกัน
จริงๆก่อนการติดตั้งเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้ว่าตัวที่ส่งผลให้ค่าไฟเยอะเนี่ยมันคือตัวไหน เราก็ไปศึกษาว่าตัวที่ทำให้โรงพยาบาลมีค่าไฟเยอะเป็นตัวแปรตัวหนึ่งก็คือพีคไฟ คือมันเป็นตัวคูณนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีการใช้ไฟฟ้าที่พร้อมกันในช่วงเวลาหนึ่งทำให้ตัวพีคมันกระฉุดขึ้น มันก็คือเป็นจุดที่จะมาเป็นตัวคูณ แต่ว่าตัวแปรตัวเนี้ยเราสามารถบริหารจัดการมันได้ เราก็เลยเอาตัวแปรตัวเนี้ยมาบริหารจัดการ เขาเรียกว่าตัดพีคให้มันมีกราฟที่ไม่ได้พีคสูงขึ้น แล้วมีพื้นที่ใต้กราฟที่สวยงามแบบนั้นนะคะ
ก่อนมีโซลาร์เซลล์การใช้ไฟจะเยอะพอตรวจสอบพีคไฟจากหน่วยงานซักฟอกมันจะเยอะกว่าหน่วยงานอื่นเพราะเราใช้เครื่องอบหลายเครื่องในการอบผ้า
แต่ก่อนสิบโมงเราจะนึ่งทุกวันวันละสองสามรอบค่ะ พอติดโซลาร์เซลล์มาก็เหลื่อมเวลาทำงานมาหกโมงครึ่ง
เราต้องปรับเปลี่ยนเวลาให้ให้เร็วขึ้นการซักกระบวนการไม่ได้เสร็จเร็วขึ้นก่อนที่ว่าคนอื่นก็จะทำงานต่อไปครับผม
มันช่วยได้เยอะค่ะเพราะว่าห้องอื่นเขาทำงานกันใช่ไหมเรายังไม่ได้ทำของเรา ค่าไฟเราลดเยอะเขามีค่า โอ ที ค่านู่นค่านี่เราก็เอาตังค์ตรงนี้มาจุนเจือกันได้
จากการริเริ่มของท่านผอ.สุพัฒน์ว่า เราน่าจะติดโซล่าเพื่อประหยัดไฟก็ได้มาเรียนรู้แล้วก็ รู้สึกว่าแผงโซล่ามีประโยชน์กับหน่วยงานแล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับบุคคลอื่นเยอะ
ปัจจัยที่สำคัญนะครับคือการช่วยเหลือและก็คิดตรงกันในแนวทางที่ที่เหมือนกันคือสิ่งไหนที่คิดจะทำคือถ้าร่วมมือกันแล้วมันก็สำเร็จนะครับผม
พอเราทำหลายมาตรการอย่างที่ว่าติดแผงโซล่า เราเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี เปลี่ยน Air Inverter เราช่วยกันเหลื่อมเวลาเราช่วยกันประหยัดพลังงานค่าไฟโรงพยาบาลลดลงไปปีละหนึ่งล้านบาทครับไม่เคยคิดว่าค่าไฟจะลดลงได้ไม่เคยมีมีแต่เพิ่มทุกปี จริงก็อยากติดอีกนะครับแต่หลังคาหมดครับ ช่วงโควิดก็สถานการณ์มาเร็วนะครับ ตั้งตัวไม่ติด จะนะมีคนไข้โควิด หก คนรวดเดียว แต่ว่าเรารู้แล้วว่าสถานการณ์ แบบนี้เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อในโรงพยาบาล เราก็เอาเงินบำรุงของเรา ซึ่งมีเหลือจากการที่ค่าไฟลดลง มาปรับปรุงอาคารที่อยู่ชั้นล่าง เพื่อให้เป็นห้องแยกของผู้ป่วยโควิด ผมคิดว่าความร่วมมือของเจ้าที่นี่มีความหมายมาก งั้นการติดแผงโซลาร์เซลล์ที่ควรจะเป็นเนี่ยเราก็ไม่ได้ติดเงียบๆ เราอบรมช่าง เราชวนช่างในหมู่บ้านในชุมชน คือช่างที่มาก็จะเป็นช่างดาวเทียมนะ ช่างไฟฟ้าก็มาเรียนรู้กับเรา เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเราก็เชิญชวน ไปร่วมกันขันน็อต ไปร่วมกันเรียนรู้ แล้วก็ปีนหลังคากัน ไม่เคยปีนหลังคาครับ พยาบาลก็ช่วยกันลองปีนหลังคาดู สร้างความรู้สึกร่วม เขาก็รู้สึกเป็นเจ้าของพลังงานที่เขาผลิตเองส่วนหนึ่ง เงินที่ประหยัดได้เราก็มาพัฒนาโรงพยาบาล เป็น โอ ที ของเจ้าหน้าที่เราเอง หรือว่าใช้จ่ายอื่นๆที่มีความจำเป็นในการดูแลผู้ป่วย แล้วก็เผื่อแผ่สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรืออนามัยในอดีต อนามัยก็ลดค่าไฟได้เดือน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เขาก็มีความสุขครับ เราก็คิดว่าถ้างั้นเราสร้างโมเดลให้ได้จังหวัดละหนึ่งโรงพยาบาลแล้วกันนะ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับผู้ป่วยด้วย กับโรงพยาบาล แล้วก็กับสิ่งแวดล้อม
การที่เรามีโซลาร์เซลล์เนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ แต่การที่เราเห็นถึงคุณค่าของหัวใจของคนร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกัน เป็นพลังงานที่สำคัญ เท่าๆกับโซลาร์เซลล์เลยนะครับ เบิร์ดคิดว่าเป็นพลังงานที่น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับเบิร์ดเพราะมันทำให้ทุกอย่างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์อย่างที่เราว่าไว้ และพวกเราทุกคนที่กำลังดูอยู่ ไม่ใช่ว่าแค่ดูนะครับ เราสามารถจะช่วยกันได้ด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะพวกเราทั้งนั้นเลยครับ เบิร์ดอยากเชิญชวนให้มาช่วยกัน บริจาคเข้าโครงการนี้ โครงการชื่อว่าโครงการโรงพยาบาลไฟจากฟ้า เพื่อที่เราจะสนับสนุน การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับทุกโรงพยาบาล และ ก็เพื่อ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นของพวกเราทุกคนจริงๆครับ